ทนายความของนางสาวนภาพัฒน์อัญชสานิชมนนะคะหรือว่าสจ.จอยนะคะทนายคือคุณนิติศักดิ์มีขวดเนี่ยนะคะสจ.จอยคือภรรยาของสจ.โต้งที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคุณผู้ชมก็ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวทางโทรศัพท์นะคะถึงการเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมทางคดีต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะว่าตอนนี้ทนายความเนี่ยได้รับมอบอำนาจจากสจ.จอยให้ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอให้โอนย้ายสำนวนคดีมาที่กองปราบละหลังจากที่ได้ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วแต่ยังไม่มีหนังสือตอบกลับมาค่ะขณะที่สจ.จอยก็รู้สึกพอใจในการดำเนินงานของทางเจ้าหน้าที่ทั้งการที่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่เพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลรวมถึงจัด ผู้การนะคะที่จัดกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยคุ้มครองสจ.จอยด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะขณะที่เรื่องการจัดงานศพของสจ.โต้งเนี่ยนะคะเห็นทางทนายความบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะบ่าย 3นะคะจะมีพิธีวางดินเก็บศพหรือว่าพิธีในการเก็บร่างไว้ก็จะยังไม่ฌาปนกิจตามกำหนดการเดิมเพราะว่าสจ.จอยเนี่ยบอกเลยว่าอยากจะให้รูปคดีมีความชัดเจนก่อนและได้รับความเป็นธรรมด้วยนะคะก็ทราบมาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรวมถึงคุณธรรมนัสพรหมเผ่าจะเข้าร่วมในพิธีด้วยนะคะส่วนเรื่องของสภาพจิตใจของสจ.จอยตอนนี้ก็ยังคงเศร้าอยู่และไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด นี่นะคะ
คือรูปคดีเราอยากให้มันชัดว่าผู้ที่ร่วมกระทำความผิดนี่ได้ครบทุกคนยังมีคนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยไหมหรือมีการสั่งการไหมให้มันยุติก่อนตรงนี้เลยปล่อยหน้าที่เป็นหน้าที่ของตำรวจทำงานเต็มที่ ส่วนจอยเขาก็รอฟังข่าว แล้วหลังจากนี้เก็บศพไว้ก่อนถ้ามันชัดเจนแล้วก็จะพิจารณาอีกทีว่าจะฌาปนกิจเมื่อไหร่
สำหรับความคืบหน้าของคดีสจ.โต้งที่เสียชีวิตในบ้านของโกทรนะคะทางภรรยารวมถึงครอบครัวของทางสจ.โต้งเนี่ยนะคุณผู้ชมนะก็ได้ยื่นคำร้องขอให้โอนสำนวนคดีนี้เนี่ยไปให้กองปราบรับผิดชอบนะคะเห็นข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็บอกได้ปรึกษากับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องให้ทางหน่วยงานกลางนะคะอย่างกองปราบเนี่ยเข้ามารับผิดชอบคดีนี้แต่ก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจภูธรภาค 2ก็ทำงานเต็มที่แล้วนะคะเห็นล่าสุดเนี่ยนะคะทางตำรวจเนี่ยก็ได้ แถลงคือที่วันนี้เขาไปค้นกันเนี่ยคือ EP 2นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไป
ครับ
ปฏิบัติการยุทธการทลายรังนักเลง EP 1 ผ่านมาแล้วแล้ววันนี้เนี่ยก็เลยนั่งตั้งโต๊ะแถลงกันเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย3วันเนี่ย14 15 16เนี่ยได้ความอะไรมาบ้างนะคะสรุปแล้วค่ะก็เข้าไปค้นพื้นที่เป้าหมาย12อำเภอ59เป้าหมายแล้วก็สามารถยึดอาวุธปืนได้79กระบอกในจำนวนนี้ค่ะเป็นปืนที่ไม่มีทะเบียน2กระบอกกระสุนปืน600กว่านัดแล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ครอบครองปืนผิดกฎหมายได้ถึง8รายด้วยกันนะคะ59เป้าหมายเนี่ยนะคะที่ตำรวจตรวจค้นตลอด3วันที่ผ่านมาตำรวจยอมรับเลยนะคุณผู้ชมว่ามันมาจากการขยายผลหลังจากที่สจ.โต้งเสียชีวิตค่ะซึ่งหลังจากนี้ปัญหากลุ่มนักเลงกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ปราจีนบุรีต้องหมดไป และต้องไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าการตายของสจ.โต้งทำให้ตำรวจกังวลใจหนักมากเลย เพราะมันอาจจะเกิดปัญหาล้างแค้นขึ้นในอนาคตได้ ก็จำเป็นต้องป้องกันปราบปรามป้องปรามปัญหาที่จะเกิดขึ้น ซึ่งในอนาคตนะคะเห็นบอกว่าน่าจะมี EP 2 EP 3 ตามมาอีกนะ วันนี้ EP 2 ไปแล้วใช่ไหมต่อไปอาจจะมี
ครับ
EP 3 EP 4 ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าตกลงแล้วเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันจะขยายผลได้มากขนาดไหนด้วย